จังหวัดลพบุรีร่วมกับเทศบาลตำบลท่าโขลงและพุทธศาสนิกชนร่วมจัดประเพณีชักพระศรีอริยเมตไตรวัดไรพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์แห่งลุ่มน้ำบางขามเมื่อวันที่สามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่วัดไลตำบลเขาสมอคอนอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีนางเพชรรัตน์เลิศรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานเปิดงานประเพณีชักพระศรีอริยเมตไตรพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์แห่งลุ่มน้ำบางขาม วัดไลประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีพระเฉลาทิตวังโสรักษาการเจ้าอาวาสวัดไลเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีอดิศักดิ์วิโสรัมนายอำเภอท่าวุ้งหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารท้องถิ่นท้องที่ และพุทธศาสนิกชน จากทั่วสารทิศเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก การจัดงานครั้งนี้ก็เพื่อเป็นการอนุรักษ์และสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีไทยให้คงอยู่กับชุมชนเพื่อสร้างความรักความสามัคคีแก่คนในชุมชนอีกทั้งยังส่งเสริมและประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวในชุมชนให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายตลอดจนร่วมสร้างเอกลักษณ์ประจำท้องถิ่นให้เป็นที่รู้จักของบุคคลทั่วไป สำหรับการจัดงานนมัสการพระศรีอริยเมตไตรวัดไลจะจัดขึ้นปีละสองครั้งครั้งที่หนึ่งจะจัดขึ้นในวันขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนหกและครั้งที่สองแรมสี่ค่ำเดือนสิบเอ็ดของทุกปี ในปีนี้กำหนดจัดขึ้น จำนวนห้าวันห้าคืนระหว่างวันที่สามถึงวันที่เจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้กล่าวว่าประเพณีชักพระวัดไร่ได้อัญเชิญรูปหล่อพระศรีอริยเมตไตรประดิษฐานบนแท่นตะเข้ชนิดไม่มีล้อทำเป็นบุษบกมีหลังคาเป็นฉัตรกั้นแล้วนำเชือกขนาดใหญ่สองเส้นผูกตะเข้เป็นสองแถวให้ประชาชนทั้งหลายที่มาร่วมงานช่วยกันชักรากไปตามเส้นทางที่กำหนดโดยออกจากวัดไร่อำเภอท่าวุ้งไปตามเส้นทางของหมู่บ้านโดยขบวนจะสิ้นสุดที่วัดท้องคุ้งอำเภอบ้านหมี่จากนั้นอัญเชิญพระศรีอริยเมตไตรกลับมาประดิษฐานที่วัดไร่ดังเดิมรวมระยะทางไปกลับประมาณสิบกิโลเมตรตลอดทางที่ชักพระจะมีประชาชนตั้งโรงทานและหยุดให้ประชาชนได้สรงน้ำพระและกราบนมัสการปิดทองนะครับขอขอบคุณข้อมูลภาพข่าวจากน้องไบรท์ จากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรีนำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวีนพรัตน์ทองแก้วลำดับภาพตัดต่อไพรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าวรายงาน